สวัสดีครับคุณสืบพงศ์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อีพี่โต้งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ เราได้นายกกันคนนี้อีกคนหนึ่ง
อ่า
จริงเราสองคนนี้ก็ผ่านอะไรเขาเรียกอะไรนะ กรรมวิธีในการคัดเลือกนายกมาหลายสมัยแล้วใช่ไหมฮะคุณสืบพงศ์
ครับ
คุณสืบพงศ์เห็นอะไรจากการจากนายกคนนี้บ้าง
อ่ะ
เอางี้ดีกว่า
อืมก็ คงต้องยอมรับนะครับว่ากระบวนการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดเนี่ย
ครับ
ดำเนินการไปด้วยความรวดเร็วพอสมควร
อืม
นะครับ หลังจากที่นะครับคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยต้องพ้นจากตำแหน่งไป
ครับ
นะครับ ดังนั้นกระบวนการในเรื่องของรอยต่อเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีนะครับ สามารถเชื่อมต่อกันไปได้นะครับก็คงต้องยอมรับนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยตั้งรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างรวดเร็ว
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็มีแผนงานนะครับ ซึ่งนะครับก็เลยทำให้เรื่องรอยต่อไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับ รวมทั้งการสื่อสารนะครับ หรือวิธีการพูดคุยกับสื่อนะครับ ของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยนะครับ ต้องยอมรับว่าทำให้ผมแปลกใจพอสมควร
ทำไมฮะ
นะครับ เพราะดูเหมือนเธอเนี่ยจะเตรียมตัวมาค่อนข้างดี
เออ
นะครับ ทั้งการตอบคำถามหรือประเด็นต่างๆในการสื่อสารทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ
ครับ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเธอก็ค่อนข้างทำการบ้านมาดีครับ
อืมครับครับ
พี่โต้งครับ
แต่พอนี่วันนี้วันวันอาทิตย์นะครับ
นะ
เธอรับไปเมื่อเช้า เมื่อเช้าไม่ทันไรเลย
อ่า
โผล่มาแล้วสามคดีกำลังรออยู่ตอนนี้
ครับ
<laughs>
อืม
แล้วจะไหวเหรอฮะ
อืม นะครับ ก็นะครับก็คงต้องรอดูไปนะครับ แต่สิ่งหนึ่ง ที่ต้องยอมรับคือนะครับ รัฐบาลชุดใหม่เนี่ย ผมสังเกตดูนะครับว่านะครับ
อา
ตัวพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็พยายามจะตัดเงื่อนไขต่างๆนะครับ ไม่ให้เป็นประเด็นตามมานะครับ
ครับ
ทั้งเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติของรัฐมนตรี
อืม
นะครับ ที่คุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เนี่ยบอกจะตรวจกันแบบเข้มข้นเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็จะสอบถามคณะกรรมการกฤษฎีกามีให้มีเอกสารมายืนยันนะครับ ในเรื่องของคุณสมบัติของรัฐมนตรีแต่ละคนด้วย
อาครับ
นะครับ โดยเฉพาะแม้กระทั่งโครงการเรือธงนะครับ เรื่องแจกเงินหมื่นภายใต้โครงการดิจิทัลเนี่ย ผมดูแล้วนะครับ โครงการนี้เนี่ยมีแนวโน้มเนี่ยที่จะปรับเปลี่ยน
อืม
หรือไม่ได้ไปต่อ
อืม
สูงมากนะครับ
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหานะครับ ทั้งเรื่องข้อจำกัดทางด้านกฎหมาย
อาครับ
นะครับ แล้วก็นะครับ ผู้บริหารงานของหน่วยงานภาครัฐอย่างผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย
อา
ก็ไม่ค่อยเห็นด้วย
ใช่
นะครับ แล้วก็แนะให้แจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางดีกว่า
อา ครับ
นะครับ ดังนั้นรายละเอียดของโครงการนี้ผมคิดว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็คงจะไม่ยึดรูปแบบเดิมแน่นะครับ
อืม
เพราะผมสังเกตดูนะครับ เวลาไปถามนะครับ ฝ่ายบริหารหลายคนของ รัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งและทุกคนไม่มีคำยืนยันอย่างชัดเจนเลย
ครับ
แม้กระทั่งยังมีกระแสข่าวมาด้วยซ้ำว่าในระหว่างการพูดคุยนะครับของคุณทักษิณกับแกนนำรัฐบาล
อืม
เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเนี่ย
ครับ
มีรายงานข่าวว่าคุณทักษิณนะครับบอกกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลว่าจะยกเลิกโครงการนี้
อา
นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับดังนั้นนี่ก็เลยเป็นการตัดเงื่อนไขที่จะทำให้ในอนาคตเนี่ยมีคนไปฟ้องร้องเรื่องข้อกฎหมายของการดำเนินการโครงการนี้
ครับ
ดังนั้นผมสังเกตดูนะครับว่าทีมงานแล้วก็ตัวคุณทักษิณเนี่ยก็พยายามตัดเงื่อนไขต่างๆนะครับไม่ให้เป็นประเด็นนะครับในการทำให้กลายเป็นวิบากกรรมหรือเป็นปัญหาเรื่องคดีความมาฟ้องร้องจนทำให้บุตรสาวเนี่ยต้องไปเผชิญกับข้อกล่าวหาต่างๆครับ
อืม แต่ ครับ อา แต่แต่เดี๋ยวนี้นะ คุณสืบพงษ์อย่าลืมนะว่า ตอนที่เพื่อไทยหาเสียงเนี่ย
ครับ
ใครที่ไปขึ้นบนเวที
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็ประกาศว่า หนึ่งหมื่น ได้ทุกคนที่เป็นคนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไป แล้วคุณจะมาตัดเงื่อนไขออกอย่างงี้
ครับ
เท่ากับคุณไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหาเสียงเอาไว้นะครับ ประชาชนร้องได้นะครับเรื่องนี้
อืมอืมอืม
เอาไงครับ
ครับครับครับ
จะเอายังไง
อันนี้ก็ก็อาจจะเป็นประประเด็นแล้วก็หนึ่งนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการผิดสัญญาหรือไม่ได้ดำเนินการตามนโยบายไว้
<chuckles> อืม
แต่ผมเชื่อว่านะครับฝ่ายกฎหมายแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยคงต้องหาทางออกในการปรับเปลี่ยนรูปแบบนี้นะครับเพราะว่านะครับถ้าหากยังเสี่ยงที่จะเดินไปรูปแบบเดิมเนี่ยนะครับโอกาสที่จะมีคนไปร้องหรือเป็นประเด็นในข้อกฎหมาย
อา
ก็ค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณที่จะนำมาใช้
ครับ
ทีแรกบอกว่าจะไปใช้งบของธกสก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะผิดเงื่อนไข
ไม่ ตอนแรกบอกไม่กู้เลยตอนแรกไม่กู้เลย
ถูกต้องนะครับถูกต้องครับหรือแม้กระทั่งการที่พึ่งไปนะครับจัดทำพรบเพิ่มเติมงบประมาณอีกประมาณ
<laughs>
หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเนี่ย
อา ๆ
ก็ไม่ได้ระบุด้วยซ้ำนะครับว่าจะนำมาใช้ในโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ
อาครับ
ระบุเพียงแต่ว่าเป็นการนำมาใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าทางด้านพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คงประเมินไว้คร่าวๆแล้วนะครับว่าหนทางแล้วก็โอกาสนะครับที่จะทำไปในรูปแบบเดิมเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยง
อืม ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาในอนาคตดังนั้นก็เลยต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็รูปแบบวิธีการส่วนจะดำเนินการอย่างไรต่อไปเนี่ย
อาครับ
ผมว่าเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันครับ
อา ครับ ทีนี้มันจะมีปัญหาอย่างงี้ว่า ตกลงนักการเมืองโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ย เชื่ออะไรไม่ได้เลยเหรอครับ
ครับนะครับนี่แหละครับก็
ฮะ มันยังไง คุณสืบพงษ์ยังไง?
เนี่ยอันนี้ก็อ่ะนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาแล้วก็มีผลต่อเครดิตของพรรคเพื่อไทยในอนาคต
ครับ
นะครับเพราะว่าหนึ่งอย่างที่พี่ต้องบอกไว้แหละว่ามีการหาเสียงไปไปไว้แล้ว
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพรรคเพื่อไทยก็มีคงจะมีประเด็นและก็สิ่งที่จะมาสื่อสารให้กับสังคมแล้วก็ บรรดาคนที่ต้องการโครงการนี้ชอบว่าเอ๊ะมันมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับที่ต้องเผชิญดังนั้นก็อาจจะเป็นปรับรูปแบบคือแจกเป็นเงินสดนะครับหรือแจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางหรือนะครับอาจจะทำแบบโครงการในสมัยรัฐบาลลุงตู่ก็ได้ที่เป็นโครงการคนละครึ่ง
ครับ อา
นะครับซึ่งนะครับหลายฝ่ายก็บอกว่าโอ้โหโครงการเนี่ยหลายคนเรียกร้องนะครับให้กลับมาใหม่นะครับดังนั้นก็คงต้องรอดูแต่แน่ๆก็คือเครดิตของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เขาเคยได้อยู่แล้ว <chuckles> ครับ
มีปัญหาแล้วก็จะจะต้องมีผลกระทบแน่แต่ก็ต้องรอดูว่าจะมีอะไรมา
อา
ชดเชยกับสิ่งที่กระทบกับเครดิต
ครับ
นะครับที่เคยนะครับหาเสียงไว้ครับ
ครับ จริง ๆ ผมถามสืบพงษ์เล่น ๆ นะว่า ถ้าเกิดเพื่อไทยตรงไปตรงมาเนี่ย มันจะมีปัญหาอย่างงี้เกิดขึ้นไหมครับ?
ครับ คือคือมันมันก็ก็สิ่งหนึ่งก็คือคือทางทีมงานนะครับหรือทีมหาเสียงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคงคิดอะไรไม่รอบคอบคงหวังเพียงแต่คะแนนเสียง
อืม
นั่นเลยก็อาจจะทำอะไรที่แบบลวกๆนะครับหรือทำอะไรเพียงพุ่งเป้าที่จะได้ให้คะแนนนิยมแต่พอถึงแนวทางแล้วก็วิธีการปฏิบัติเนี่ยมันเผชิญกับเงื่อนสังเงื่อนไขและอุปสรรคมาก
ครับ ครับ
ก็เลยทำให้ไม่สามารถผลักดันไปในตามสิ่งที่พูดไว้แบบครบถ้วนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ